ค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดก๋วยจั๊บญวนนะคะก๋วยจั๊บญวนหรือว่าข้าวเปียกค่ะ เฮากะไปเริ่มเฮ็ดกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เฮากะเริ่มจากต้มน้ำให้เดือดนะคะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ ระหว่างที่รอน้ำเดือดนะคะ วัตถุดิบของเฮาก็มีค่ะนี่ค่ะ ก็จะมีหมูยอนะคะ แล้วก็จะมีเลือดก้อนค่ะ เลือดหมูนะคะ แล้วก็สิมีต้นหอมนะคะ แต่ว่าแล้วแต่ไผสิมักเนาะค่ะ มักไผมักมันค่ะ เราก็ต้มน้ำให้เดือดเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดดีแล้วนะคะ เราก็สิเอา เราก็สิเอานี่เลยค่ะ ก็สิเอาหมูยอ แล้วก็เลือดก้อนลงเลยนะคะ ค่ะ เราก็เอาลงเลยค่ะ ก็ต้มค่ะ ต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ ให้เลือดสุกดีค่ะ เราก็สิมีนะคะ เส้นก๋วยจั๊บนะคะ เป็นเส้นเปียกค่ะ เราก็ล้างเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เลยค่ะ ระหว่างนี้ก็ให้ทุกคนปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ไผมักเค็มก็เอาเค็มนะคะ ไผมัก ไผมักรสชาติใดก็เอารสชาตินั้นเลยค่ะ เราปรุงรสได้ตามชอบแล้วนะคะ ก็สิเอาเส้นลงเลยนะคะ ค่ะ เส้นลงไปเลยค่ะ คือเนต้มบ่ใส่หมูนะคะ เส้นลงไปเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ พยายามคนบ่อยๆนะคะ เพื่อให้เส้นมันบ่ติดกันค่ะ ตอนนี้เส้นของเราก็สุกดีเหนียวนุ่มแล้วนะคะ เราก็สิปิดเตาเลยนะคะ เราก็สิใส่ต้นหอมเลยค่ะ ใส่เลยค่ะ ค่ะก็สิมีต้นหอม ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ผักชีนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อความหอมค่ะ นี่เราก็สิไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็สิไปกินกันเลยค่ะ